สวัสดีน้องๆเพื่อนๆ พ่อจะบอกว่าเมื่อกี้ พ่อต้อมไปหมุน Lucky Wheel ได้9เพชร 9เพชรสุดยอดพ่อต้อมเลยไปเติมเงินมา เติมเพชรมา39บาท ชุดเพียง9เพชรชุดเพียง35บาทถึงได้39บาท35บาท เพื่อนๆว่าเอาอันไหนดี โอ้ นี่มันสุ่มเนาะว่าจะได้อะไรไม่ได้ทั้งชุดใช่ไหม หรือได้ทั้งชุดได้น่าจะสุ่มเนาะ ผู้หญิงผู้ชายดี พ่อต้อมชอบเล่นผู้หญิง พ่อต้อมเอาตัวผู้หญิงแล้วกันเนาะ นี่เลย เอ๊ะหรือผู้ชายดีนะ ผู้ชายก็เท่นะผู้ชายพ่อต้อมมีชุดไม่เยอะ เฮ้ย แต่ผู้หญิงก็สวยนะเอาพ่อต้อมเอาผู้ชายแล้วกัน9เพชร โอ้โห9เพชรเท่านั้น9เพชร ฟรีไฟร์ไม่น่าเชื่อว่าจะให้พ่อต้อมได้เพียงแค่9เพชรเท่านั้น แคปหน้าจอไว้นิดหนึ่ง โอ้โห อ่ะอีกรอบอีกรอบ ต้อง refresh ไหมเราจะได้ชุดอะไรอื่นๆอีกไหม ผมว่าเฮ้ย ที่ชุดนี้สวยนะพ่อต้อมชอบ อีกทีหนึ่ง ตายแล้วชุดเมื่อกี้อดเลย เฮ้ยแต่ว่าท่านี้ก็สวยนะ โอเค ไม่มี9เพชรแล้วขอ85ได้ไหมได้80พ่อต้อมเหลือ92โอ้แต่พ่อต้อมอยากได้อันนี้ เอาไว้ก่อน นี่ สุ่มชุดเหรอ หน้ากากนี้ก็เท่นะ แล้วพ่อจะต้อมจะเติมอีกสักรออีกสัก35บาท37บาทสิ จะได้ท่านี้ และยอดเงินสะสมเพิ่มแล้วก็ เอาไว้ก่อน โอเคพ่อต้อมมี200พ่อต้อมเอาท่านี้แล้วกันเพราะว่าพ่อต้อมว่าท่านี้สวย นี่เลย เอาแทนท่านี้แล้วกัน โอเค เมื่อกี้พ่อตอนได้รถมาใหม่ โอเค อันนี้แหละ 300กว่านะ 340โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย 340 เอาเป็น เดี๋ยวนะ สุ่มปืนนิดนึง โอ้โห ฟรีไฟร์ ไม่เป็นไร มันได้เปลี่ยนอะไรได้เนี่ย มี8อัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ เขาต้องได้อะไร ได้บอร์ด โอเค เดี๋ยวนะ ต่อไปจะมีท่าแปลกๆมากขึ้นเหรอนี่ เมื่อกี้พ่อต้อมได้ที่เปิดใช่ไหม อ๋อ ชุดใหม่ ชุดใหม่เป็นของผู้ชาย เดี๋ยวนะ 85 เอาไว้ก่อน พ่อจะต้องอยาก refresh มากเลย refresh ไปก็ได้ อ๋อ โอเค 100กว่าบาท โห หน้าตาเหมือนโกสต์ไรเดอร์เลย อ๋อ ไอวอล ถาวร สุ่ม ก็น่าสุ่มนะ เน้นถาวรด้วย โอเค ไม่เป็นไร พ่อต้อมเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวนะ พ่อต้อมเหลือ 94 นะ เดี๋ยวพ่อต้อมเอาไป อันนี้ใช้แลกแต้มเหมือนกันเนาะ 150 แต้ม 75 แต้ม อันเอาไว้ก่อน วันนี้พ่อต้อมจะโชคดีหรือเปล่า มาหมุนนี่กันดีกว่า พอได้ 19 อีกอันหนึ่ง เกลือครับ พ่อต้อมได้เกลือ 39หมดแล้วล่ะ พ่อต้อมเติม 37 2 ครั้ง หมดละ หมด หมด 9 เพชรจะมาอีกรอบไหม พ่อจะต้อมมันอยากได้มังกรมากเลย ฟรีไฟ ฟรีไฟ 18 เพชร โอ้โห ไม่ได้เลยอีกอันหนึ่ง ทำไมเนี่ย ให้พ่อต้อมหน่อยก็ไม่ได้ โอเค พ่อต้อมได้เกือบหมดแล้ว ปืนนี้ยังไม่ได้ เก็บไว้ก่อน ไอ้พวกนี้สุ่ม อ่ะ 9 เพชร 19 เหลือ 9 มีอะไรที่ 9 อีกบ้าง ไม่มีแล้ว อ่ะ อันนี้ เอาให้เหลือ0เพชรไปเลย นึกแล้วเชียว ก็ไม่มีอะไรมาได้มาง่ายๆหรอก โอเค แต่เมื่อกี้พ่อต้อมรู้สึกว่าจะแลกไม่ได้ เหลืออีก 6 อันเท่านั้นถึงแลกเปลี่ยนได้ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้พ่อต้อมแค่นี้ก่อนละกัน มาเปิด พ่อต้อมลืมใส่ชุดให้ดู ชุดเมื่อกี้ที่เราได้มาจาก 9 เพชร ต้องเป็นตัวผู้ชาย นี่เลย ตัวนี้เท่มาก มีไฟวอลด้วย กำแพงไฟนะครับ แต่งตัวซะหน่อย ของใหม่ที่ได้มาอยู่ไหนเนี่ย ชุดนี้เหรอ ไหนดูซิ โอ้โห อย่างเท่ครับน้อนๆ ได้อยู่ โปรไฟล์ นี่ไม่ขยับ โอเค วันนี้เราเป็นพวกขยับขยับได้อย่างนี้ดีกว่า สวยกว่าเยอะเลย ดูชุดที่เราเมื่อกี้หน่อย เมื่อกี้ เราใส่ชุดไปแล้ว ปีกข้างหลังล่ะ ต้องเหมาะกับสีเหลืองเหรอ ตัวนี้เหรอ หัวงูปีกเหลืองก็พอได้นะ จะเป็นตัวนี้ น้องๆว่าเป็นอะไรดี อย่างนี้ไหม ไม่ดีกว่า อันนี้ก็เล็กไปไม่สวย พอต่อมาไม่สวย สีเหลืองเหรอ ปีกเล็กเหรอใส่ปีกเล็กล่ะอันนี้เหมาะ นี่ ปีกเล็ก
I'm the undying flame.
แล้วพ่อต้อมก็ใช้ปีกสีทองอีกอันหนึ่ง อือหือ อย่างเท่เลย ปีกสีทอง
I'm the undying flame.
อือหือ ปีกซ้อนปีก
I'm the undying flame.
โอเค อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้เพจน้องมีตังกับเพจ DSB ที่เกี่ยวกับตัวเกมด้วยนะ บ๊ายบาย